สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่คลิปก่อนหน้านี้ปอยเคยมารีวิวแอป Widgy แอปสำหรับทำ widget น่ารักน่ารักแบบนี้เอาไว้แล้วนะคะ ก็มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ปอยสอนทำ widget แบบขยับได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็น widget ขยับได้ดุกดิกดุกดิกน่ารักแบบนี้นะคะ คลิปนี้มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ โดยแอปที่ปอยใช้จะเป็นแอป widgetkid อันนี้นะคะ ส่วนปากกาที่ปอยจะใช้ในวันนี้จะเป็น Stylus Gen สิบสาม แท่งนี้ค่ะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องไปเซฟรูป GIF ดุกดิกดุกดิกแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้เข้าไปที่ Safari ค่ะ ปอยแนะนำเป็นเว็บไซต์ tenor dot com นะคะ t e n o r dot com นี่ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะคะ จะมี GIF น่ารักน่ารักให้เลือกเยอะเลยค่ะ เราอยากได้แบบไหนเราก็พิมพ์ search ไปเลยนะคะ อย่างปอยอยากได้เป็นกระต่ายกับหัวใจนะคะ ก็พิมพ์ว่า bunny heart นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี GIF รูปกระต่ายน้อยน่ารักเยอะเลยนะคะ เราอยากได้รูปไหนเราก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดค้างไว้เพื่อเซฟนะคะ กด add to photo เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูที่อัลบั้มรูปของเราค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็มี GIF น่ารักน่ารักแล้วนะคะ ที่ปอยเซฟไว้จะมีประมาณนี้ค่ะ ทีนี้มาเริ่มทำ widget กันเลยนะคะ เปิดแอป widgetkid ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ จะมีให้เลือก สาม ขนาดนะคะ คือ small medium แล้วก็ large ค่ะ ปอยจะทำเป็นแบบ large นะคะ กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็เลือก large นะคะ กด confirm ค่ะ จากนั้นก็กด fully customize นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ เลือกที่ media นะคะ จากนั้นก็เลือกรูปที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ค่ะ ปอยจะเลือกเป็นรูปนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากเลือกเสร็จแล้วก็จะมีเป็นช็อตช็อตให้เราเลือกแบบนี้นะคะ ปอยแนะนำให้เลือกเป็นสองช็อตค่ะ จะกำลังดีนะคะ นี่ค่ะ จะเลือกช็อตไหนก็ได้นะคะ น้องก็จะขยับค่ะ ปอยจะเลือกเป็นช็อตแรกกับช็อตสุดท้ายแบบนี้นะคะ ช็อตแรกน้องจะเอามือจับที่ปาก แล้วก็ช็อตสุดท้ายน้องจะปล่อยหัวใจออกมาค่ะ เลือกได้แล้วก็กด confirm เลยนะคะ จากนั้นก็จะมีให้ใส่สี background ได้ด้วยค่ะ ก็กดไปที่ background นะคะ แล้วก็เลือก fill ค่ะ จากนั้นก็กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ เราจะเลือกเป็นสีนี้ค่ะ เลือกได้แล้วก็กดปิดนะคะ กดที่ foreground ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็น frame duration ค่ะ เลือกว่ารูปจะขยับเร็วขยับช้านะคะ ปอยแนะนำให้เลือกเป็นที่ หนึ่ง วินาทีก็พอค่ะ จะขยับเร็วกำลังดีนะคะ เสร็จแล้วก็กด save ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอกด save เรียบร้อยแล้วก็ย้อนกลับมานะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ widget น่ารักน่ารักเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้ออกจากแอปค่ะ มาที่หน้า home นะคะ แล้วก็กดตรงจอค้างเอาไว้ค่ะ จนมีเครื่องหมายบวกขึ้นมานะคะ ก็แตะที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็ให้พิมพ์ว่า widgetkid นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็เลือกเป็นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ add widget ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ widget ดุกดิกน่ารักเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ แอปนี้ใน iPhone ก็มีเหมือนกันนะคะ สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ